เปิดประเด็นข่าวค่ะ งามหน้าทั้งโลก กลาโหมสหรัฐซุ่มใช้จีนโดรนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แถมฟัดนาซาแย่งบินหา UFO จากที่โดรนของรัสเซียเข้าโจมตียูเครนในเมืองหลายจุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงสร้างพื้นฐานทำให้เกิดผลกระทบอย่างมากมาย ขณะที่ระบบต่อต้านของนาโต้หรือสหรัฐก็ไม่สามารถทำลายได้นั้น ล่าสุดวันนี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกห้า Blockdit World Update ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมภาพ โดยระบุแหล่งที่มาไว้อย่างน่าสนใจว่าช่วงนี้ องค์การอวกาศสหรัฐหรือ NASA จ้างบริษัทเอกชน SpaceX ปล่อยจรวด Falcon เก้า ส่งยานอวกาศดาร์ตไปหาเรื่องทะเลาะกับดาวเคราะห์น้อยดิโมโพที่อยู่ห่างจากโลกเกือบ สิบเอ็ด ล้านกิโลเมตร แล้วไม่มีวิถีโคจรมาใกล้โลก อ้างว่าเพื่อทำการทดลองปกป้องมวลมนุษยชาติ แล้วก็อ้างว่ายานดาร์ตขนาดเล็ก ประมาณรถจักรยานพุ่งชนดาวเคราะห์น้อยขนาดเท่าสนามฟุตบอล จนถึงกับเปลี่ยนวงโคจรไป แล้วก็เฮประกาศชัยชนะว่าผลการทดสอบปกป้องโลกสำเร็จแล้ว ท่ามกลางความงุนงงของชาวโลกว่าแค่สหรัฐไม่ไปทำสงครามรุกรานชาติอื่นก็ปกป้องโลกได้ง่ายๆแล้ว ล่าสุดองค์การอวกาศสหรัฐหรือ NASA ก็จัดหนักบรรลือโลกอีกแล้ว โดยคัดทีมนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญ สิบหก คนในหลายสาขาเช่น โหราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ข้อมูล สมุทรศาสตร์ พันธุศาสตร์ นโยบาย และวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับดาวเคราะห์นักบินอวกาศที่เกษียณอายุของ NASA อดีตนักบินรบ นักบินทดสอบ แล้วก็กัปตันกองทัพเรือสหรัฐที่เกษียณอายุ โดยมีหัวหน้าทีมศึกษาคือเดวิด สเปอร์เกล นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ประธานมูลนิธิไซมอนในนครนิวยอร์กเพื่อเจาะลึกความลึกลับของวัตถุบิน UFO ว่าปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถอธิบายได้ที่เกิดขึ้นเหนือน่านฟ้าทางทหารในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาคืออะไร หาวิธีที่ดีที่สุดสำหรับ NASA ต่อไป เป้าหมายของการศึกษาก็คือการแจ้งให้ NASA ทราบถึงข้อมูลที่เป็นไปได้ที่สามารถเก็บรวบรวมได้ในอนาคต เพื่อแยกแยะ UFO ดังกล่าวในทางวิทยาศาสตร์ และที่ฮือฮาก็คือกระทรวงกลาโหมเพนตากอนของสหรัฐกลัวเสียเหลี่ยม จึงเอาบ้างตั้งทีมเจ้าหน้าที่เพื่อสืบหา UFO อีกชุด ที่ประกอบด้วยนักบินทหารแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลโดยทหารและหน่วยข่าวกรองของสหรัฐ โดยทั้งที่ NASA และเพนตากอนของสหรัฐจะศึกษาย้อนหลังไปถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แต่เรื่องแบบนี้สำหรับจีนแล้วถือเป็นเรื่องเบสิกสุดๆ เพราะจีนผลิตยานบิน UFO ต้นแบบใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า หรือใช้มาราว สาม ปีแล้ว โดยซุ่มทดสอบมาก่อนหน้านี้มาหลายปีโดยไม่เคยคุยโวใดๆ จานบิน UFO จีนเนี่ยมีชื่อว่า Super Great White Shark เจ้าของผู้ผลิตก็คือ Aviation Industry Corporation of China หรือ เอ วี ไอ ซี ที่เป็นบริษัทอุตสาหกรรมเฮลิคอปเตอร์ ในจีนนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถ้าจะพบ UFO บินวนไปทั่วบนท้องฟ้า และนักบินจอดจิบน้ำชาข้างทาง อีกทั้งเมื่อปีที่ผ่านมาในงาน Global Space Exploration หรือ จี แอล อี เอ็กซ์ รัฐบาลจีนรัสเซียก็ได้เปิดโครงการใหม่ก่อสร้างสถานีวิจัยอวกาศบนดวงจันทร์หรือ ไอ อาร์ อี เอส โดยภารกิจก็จะแบ่งเป็น สาม ช่วง ช่วงละ ห้า ปี รวมระยะเวลา สิบห้า ปี โดยจะมีการเลือกพื้นที่ไซต์ก่อสร้าง ใช้ยานอวกาศและหุ่นยนต์ขนวัสดุอุปกรณ์ระบบสื่อสารขึ้นไปไว้บนดวงจันทร์ ลงมือก่อสร้างบนดวงจันทร์ จากนั้นจึงระดมมนุษย์ขึ้นไปทำงานต่างๆ และใช้ชีวิตบนสถานีวิจัยนี้บนพื้นผิวดวงจันทร์ ปัจจุบันนี้กลาโหมสหรัฐก็ใช้โดรนจีนในกองทัพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตโดยบริษัทดาเจียง Innovation ซึ่งเป็นบริษัทโดรนชั้นนำของจีนอีกด้วย
สวัสดีลูกค้าใหม่ รับส่วนลดไปเลย ห้าสิบ บาท เมื่อสั่งซื้อสินค้าครั้งแรกครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมศกนี้ จำกัด หนึ่งคน หนึ่งสิทธิ์